โอ้โหพี่น้อง เคยเห็นไหมฮะนี่ลูกอะไรเอ่ย ลูกสีส้มไหม กำลังเริ่มสุกแล้วน่ากินจ้ะ อันนี้คือลูกของพิกุลฮะ พิกุลก็คือเป็นไม้ที่ ถือว่า ไม้ประดับสวยงามนะมีตั้งแต่สมัยโบราณของไทยเรา เนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อีกแล้ว พามาดูไม้ ที่มีผลสวยงามนะ เป็นไม้ประดับได้จากผลเขาสามารถกินได้ด้วยนะ ดอกก็หอมนะ สามารถใช้เป็นยาได้ด้วยนะเป็นยาบำรุงหัวใจมานั้นนะ เป็น อยู่ในตระกูลพวกยาหอม ใครไม่เคยเห็นต้นพิกุลนะฮะนี่ เป็นไม้ที่มีใบแบบโหรกทึบเลยนะ เหมาะสำหรับการปลูกประดับให้ร่มเงานะสวยงามเลย เนี่ยเวลาออกลูกออกผลก็สวยงามนะสามารถทานได้ นะ ถ้าใครชอบทาน เนื้อมันซุยๆยังไงไม่รู้นะ เหมือนเนื้อเหมือนผุยๆซุยๆมาเป็นผง ใครเคยกินบ้าง น้าเล็กเคยชิมแล้วแหละ วันนี้พามา ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะน้าเล็กก็เคยถ่ายให้ชมแล้วแหละนะแต่ว่ามันไม่ได้ ครบทุกอย่างแต่วันนี้เดี๋ยวจะพาดูดอกด้วยว่าดอกเขาเป็นยังไงนะดอกพิกุลดอกขนาดไหนนะ มีลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
ต้นพิกุลก็เป็น ไม้ พุ่มที่ไม่ค่อยได้สูงอะไรมากมายนะประมาณ 10-20 เมตรถ้าสูงปล่อยให้สูงได้นะ แต่นี่ ก็ตัดแต่งให้มันเป็นทรงที่แบบว่า พุ่มเตี้ยนะให้ร่มเงาสบายๆเลยเนี่ยสวยงามฮะเนี่ยมาดูโคนต้นว่าเป็นยังไงลักษณะต้น เนี่ยเป็น เหมือน สีเทานะ เนี่ย โอ้กิ่งก้านสาขาก็เยอะนะนี่แล้วก็ โอ้เนี่ย ภายนอกนะก็ ลักษณะใบของเขา เนี่ย เป็นใบเรียงใบเดี่ยวเรียงสลับนะเนี่ย ผลของเขาก็ ลูกไม่ได้ใหญ่มากมายนะเข้าประมาณหัวแม่มือประมาณนั้นนะ เขาบอกว่าลูกสุกสามารถทานได้ นะ เนื้อสุยๆนะเล็กเคย กินแล้วแหละนะ แต่หวานไม่ค่อยถูกใจนะเนื้อมันซุยๆผงๆยังไงไม่รู้ นะ เดี๋ยวน้าเล็กพามาดู ดอกนะดอกของดอกพิกุลนะ นี่ฮะดอกของเขาเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ยไอ้ที่เราเคยได้ยินคำพูดว่าดอกพิกุลจะร่วงไม่เนี่ยนะตัวนี้แหละ โอ้เดี๋ยวลมมันพัด เดี๋ยวต้องเด็ดมาเลยมั้งเนี่ย นี่ฮะ น้าเล็กเด็ดมาเลยเขาบอกว่ามันมีกลีบนอกอยู่ประมาณสัก8กลีบ นะ และกลีบในอีก24กลีบโอ้โห เนี่ยดอก สวยนะ ดอกเขาบอกมีกลิ่นหอม เดี๋ยวต้องลองดมดูนะว่าหอมจริงหรือเปล่า กลิ่นหอมฮะกลิ่นหอมเนี่ย หอมกลิ่นดอกพิกุล <laughs> จะไม่รู้จะบอกยังไงก็บอกมันเป็นกลิ่นดอกพิกุลน่ะ เนี่ยแหละ เขาใช้เป็นยาหอมนะ ก็บอกว่าเป็นส่วนผสมของยาหอมทั้ง5นะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ เนี่ย ใช้ได้เลยหอมจริงๆฮะหอมจริงๆนี่แหละ พิกุลนะฮะ จะได้รู้จักกันไว้นะ เดี๋ยวจะให้ดูผลของเขาที่มันเป็นผลสุก ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะสีส้มๆนะ แล้วบีบเนี่ย เนื้อมันซุยๆมากเลย แล้วเม็ดข้างในเนี่ย ประมาณเท่าเม็ดละมุดอ่ะ เนี่ยเนื้อมันซุยจริงๆเลย สามารถกินได้นะ ใครอยากกินก็ลองชิมดูนะ เนี่ยเมล็ดของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ในลูกหนึ่งก็จะมีประมาณ2เมล็ด1เมล็ดแล้วแต่ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากจะได้ไปเพาะก็ ไม่มีก็ติดต่อน้าเล็กได้นะ หาให้ได้ นะ ส่งให้ทั้ง ลูกเลยนะเก็บลูกสุกส่งให้เลย นะเอาไปกินได้เลย นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ